สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็มาอยู่ที่ ศาลหลักเมืองอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะ วันนี้ค่ะ ก็มาดูเทศกาลดอกไม้บานดูสีสวยงามไหมคะ เนาะนี่นะศาลเจ้าพ่อหลักเมืองอำเภอกันทรลักษ์เนี่ยถือว่าเป็นสถานที่ที่บอกว่าสวยงามอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษแล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์สง่างามนะคะ เป็นแบบว่าท่านก็พระองค์ท่านก็ดูแลบริเวณแว่นแคว้นของอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะ วันนี้ลูกหลานก็มากราบท่านกราบพระองค์ท่านเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเดินทางไปในเขตดูแลของพระองค์ท่านสวัสดีค่ะ
อืม
วันนี้ช่องที่ดินดีบายพี่ขวัญก็มาอยู่ที่อีกหนึ่งแปลงนะคะ ที่บ้านอะไรนะคะ คุณพี่
บ้านสามเส้า
บ้านสามเส้าตำบล
ตำบลละลาย
ตำบลละละลายอำเภอกัน
อำเภอกันทรลักษ์
กันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ
จ้ะ
นะคะทำเลดีมากค่ะ ติดคอนกรีตเลยนะคะ โดยที่นะคะ ความยาวจากคอนกรีตมาถึงตรงนี้นะคะ ประมาณสามร้อยห้าสิบเมตรได้นะคะ เกือบสามร้อยห้าสิบเมตร แล้วก็นะคะ ลักษณะพื้นที่จะเป็นพื้นที่จากที่เนินลงไปที่ราบลุ่มค่ะ เป็น slope สวยงามมากเลยนะคะ มาพัฒนาอะไรก็ได้เนาะ อยู่ใกล้น้ำตกสำโรงเกียรติใช่ไหมคะ
จ้ะ
ประมาณกี่โลคะ
ประมาณแปดกิโลนี่
แปดกิโลเนาะอ๋อประมาณแปดกิโลไม่ไกลค่ะทุกท่าน
จ้ะ
แล้วก็บริเวณตรงนี้ เอ่อ แล้วก็ตอนลึกนะคะ ที่เป็นนะความความยาวนะคะ ก็ประมาณสามร้อยห้าสิบเมตร ลึก เกือบ เกือบเกือบแปดสิบหรือเก้าสิบเมตรนะคะ ติดถนนสาธารณประโยชน์สองด้านเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สามด้านค่ะ แล้วก็มีหลักเขตแดนธรรมชาติก็คือต้นต้นป่ายูคาเนี่ยนะคะ ไปตรงนี้เลยนะคะ จนถึงข้างหน้าแปลงเลยนะคะ สวยมากทุกคนสวยมาก อยู่ท่ามกลางบรรยากาศของวิวเขาเลยค่ะนะคะ ไม่ไกลก็คือเทือกเขาพนมดงรักใช่ไหมคะคุณพี่
จ้ะ
เนาะแล้วก็ตรงนี้เป็นป่ายางธรรมชาติที่มีการกรีดแล้ว ส่วนนี่เป็นคุณพี่เจ้าของหนูขออนุญาตถ่ายคุณพี่ได้ไหมคะ
จ้ะ
โอเค คุณพี่แนะนำตัวเองเลย ชื่ออะไรเนาะ
สมคิด
พี่สมคิดนะคะ
จ้ะ
วันนี้ก็มาประกาศสิบห้าไร่นะคะ เมื่อเมื่อทราบข่าวว่าปีที่แล้ว ทำมันใช่ไหม
จ้ะ
ได้เยอะไหมคะ
ได้เกือบแสนน่ะ
นะเกือบแสนหัวมันสวยไหม
สวย
ใส่ปุ๋ยกี่รอบคะคุณพี่
สอง
สองรอบก็คือรองพื้นแล้วก็ระเบิดหัว
จ้ะ
เนาะสองรอบนะคะ อย่างที่เห็นนะคะเอ่อก่อนหน้านี้ปลูกยางพาราหรือเปล่าคะ
ปลูกยาง
อืมแล้วทำไมตัดต้นยางทิ้งเนาะ
มันเก่าแล้ว
อ๋อต้นอายุมันเยอะ
จ้ะ
แล้วทำไมไม่ไม่ปลูกยางซ้ำ
เขาไม่ปลูก
เพราะว่าไม่มีคนดูแล
จ้ะ
ไม่มีใครดูแลนะคะ ส่วนใหญ่ก็ทำมาหากินที่กรุงเทพกันทุกคนนะอ่ะเดี๋ยวเราเดินไปดูนู่นเลยนะคะ ไป เอ่อ จริงๆพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นเป็นเอ่อของพี่ชายของคุณพี่ใช่ไหมคะที่จะขายเนาะ
เป็นน้องชาย
อ่าเป็นน้องชายนะคะ
เป็นน้องสาว
อ่าเป็นน้องสาว ก็คือที่เนี่ยมันจะเป็นที่ลงเนินนะคะ ทุกคนนะ แล้ว ลงไปเนี่ยก็ยังมีที่ราบลุ่ม ซึ่งถ้าเราจะมาพัฒนากันจริงๆ เราจะได้พื้นที่ปลูกข้าว เหมือนสวนผสมเลยค่ะ ปลูกข้าวแล้วก็ทำไร่ได้ด้วย โดยพื้นที่ สิบห้า ไร่เนี่ยแบ่งเป็นการจัดสรรได้ทั้งส่วนหนึ่งปลูกข้าวนะคะ รอบๆที่ว่าเป็นที่ลุ่มเนาะ ส่วนอีกหนึ่งส่วนคือปลูกยางพาราหรือสวนทุเรียนเหมาะมาก คุณพี่คุณพี่บอกว่าเหมาะมากใช่ไหมคะคุณพี่
จ้ะ
เนาะแล้วเรายังแบ่งปลูกพืชล้มลุกเช่นมัน หรือว่าข้าวโพดก็ยังได้เลย แถวนี้มีลานลานมันเยอะไหมคะ
มี
ลานมัน
มีลานมัน ตาเซง
ใกล้ไหม
ไม่ไกลหรอกอยู่บ้านละลาย
อ๋ออยู่บ้านละลาย
จ้ะ
ก็ไม่ถือว่าไกลเนาะ
จ้ะ
จ้ะมีลานมันมีแหล่งรับซื้อยางพาราเยอะไหมคะ
เยอะ
เออมีเยอะนะคะ อันนี้ก็ใช่เนาะ ใช่เลยนะคะ เพียงแต่ว่ามันไม่มีใครมาพัฒนาค่ะ ทุกคนที่สิบห้าไร่เนาะ สิบห้าไร่นะคะ สวยอยู่นะ เนี่ย ก็มีถนนแบบนี้เลย ตรงนี้ก็ยังมีน้ำ ปีที่ผ่านมาน้ำท่วมไหมคะ
มันก็ท่วมอยู่แต่มัน
ไม่ใช่ท่วมแบบว่าไม่ได้ผลผลิตเนาะ
เออ จ้ะ
เออ แต่แต่แต่พื้นที่ตรงนี้ของเรานี่ท่วมไหมคะ
ท่วม ครึ่งหนึ่ง
อ๋อท่วมขึ้นมาครึ่งหนึ่ง
ก็เลยมี ที่ระบาย
อ๋อ แต่ว่า แต่ว่านานๆท่วมทีเนาะตรงนี้ไม่ใช่ว่าท่วมทุกปีนะคะ
จ้ะ
แต่ปีที่แล้วฝนมันหนักจริงๆ
จ้ะ
ก็เลยท่วมนะคะ ก็จะมีเนี่ยทางนะคะ พัฒนาไปได้นะคะ ก็จะตรงไปนู่นเลยจนถึงคอนกรีตข้างหน้าเลยเนาะ
จ้ะ
นะคะ เนี่ยจากนี่มานี่ก็ประมาณแปดสิบเมตรได้อยู่มั้ง เจ็ดสิบแปดสิบเมตรค่ะ ก็มีเขตแดนธรรมชาติแบบนี้แล้วก็นะคะ บริเวณรอบๆจะเป็นเนี่ยสวนยางพาราเป็นแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยสวนยางพาราเป็นแบบนี้ ส่วนนี้ก็เป็นพื้นที่ร่วมทำนานะ ทุกคนนะ ในแปลงนี้ถือว่าครบนะคะ จากนะคะ เส้นถนนปลายของที่เลยนะคะ เราก็จะขับรถไปเพื่อให้ชมนะ ว่ามันเป็นทางสาธารณประโยชน์กว้างประมาณ สามจุดห้า เมตรนะคะ รถอันนี้รถเก๋งได้กระบะได้นะคะ ก็มีการล้อมรั้วลวดหนามมีการล้อมด้วยเสาปูนนะคะ เตรียมล้อมลวดหนามนะคะ จะเป็นที่ลุ่มและที่เนินมีขนำละขนำเก่าๆหนึ่งอันนะคะ เรามาพัฒนาได้นะ ก่อนหน้านี้มีสวนยางพาราค่ะ ก็ถ้ามาซื้อจริงๆ เราอาจจะต้องจ้างรถมาขุดด้วยอ่ะ ขุดลากยางเนาะ
มันผุแล้ว
มันผุแล้วตัดนานหรือยังคะเนี่ย
ตัดนานแล้ว
กี่ปีมาได้คะตัดตัดยาง
ประมาณสี่ปี
อ๋อ ประมาณสี่ปีเนาะ นะคะ ฝั่งข้างๆก็จะเป็นไร่ยางพาราแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีการขยายถนนกว้างขึ้นตรงนี้นะคะ นู่นตรงนู้นก็จะเป็นวิวที่ว่าสโลปต่ำลงไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปชมข้างหน้า จากท้ายแปลงที่เราเห็นทางนู้นมานะคะ ก็มาเรื่อยๆ แล้วก็มาถึงถนนคอนกรีตค่ะ ตรงนี้นะคะ สิ้นสุดเขตแดนที่ประปานะคะ ที่เราเห็นนั่นแหละเนาะ ใช่ไหมคะคุณพี่
นี่
นี่เนาะก็จะมีไฟฟ้านะคะ ทุกคนตัดผ่านแปลงค่ะ ถนนเส้นนี้เป็นถนนรอบหมู่บ้านนะคะ นี่นะ เขตแดนก็จะเป็นจากท้ายแปลงมาจนถึงตรงนี้เลยนะคะ ที่เป็นเสานี้เนาะ
จ้ะ
จ้ะที่เป็นเสาเขตแดนตามธรรมชาตินะก็จะมีการถมทำแบบทำพื้นที่บางส่วนแล้ว ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ของของแปลงเหมือนกันใช่ไหมคะ
จ้ะ
ที่เป็นถนนเข้าไปตรงนี้นี่ได้นี่ใช่ไหม
จ้ะ
อ๋อโอ้ดีอยู่นะนี่ สวยๆอยู่ ถือว่าสวย บริเวณใกล้เคียงจากไร่ดังกล่าวก็มีการปลูกดูนะคะ ทุเรียนค่ะ นะคะนี่ค่ะ มีการปลูกทุเรียนแถบนี้ก็จะมีทั้งเป็นแบบดินทรายแล้วก็ปูดินแดงแบบที่เห็นนะคะ เนี่ยเนาะทุเรียนนะคะ ทุเรียนกำลังลงค่ะ ประมาณอายุประมาณสองปีค่ะ มีไร่ยางพารานะคะ มีสวนมันค่ะ มันสำปะหลังนะคะ ก็มีการรับซื้อยางพาราโรงมันนะคะ นี่ก็มีการปลูกทุเรียนประปรายค่ะ เนี่ย ทุเรียนบางส่วนก็โตแล้ว นี่ก็สวนยางพาราค่ะ
ค่ะ ขวัญก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมนะคะ สนใจติดต่อกันเข้ามาได้ค่ะ ทักแชทได้นะคะ